สวัสดีครับ ผมสมชายนะครับ ฝ่ายขายที่ดินนะครับ วันนี้นะครับเรามีที่ดินนะครับ แปลงสวยๆนะครับทำเลเรียกได้ว่าติดถนนที่สุดนะครับ ที่เราขายมา ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ จะเห็นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ จะเห็นถนน สามเจ็ดห้า หรือ สามศูนย์สามหก นะครับ เส้นนี้คือเส้นดอนตูมนครปฐมนะครับ ก็คือห่างจากโครงการวิ่งเข้าไปนะครับ เข้าไปในตัวเมืองนครปฐมนะครับ ห่างองค์พระปฐมเจดีย์ประมาณ สิบหก โลนะครับ ห่างทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ ประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้วัดสามงาม ใกล้โรงพยาบาลดอนตูมนะครับ เทศบาล โรงเรียนนะครับ ทั้งตลาดสดนะครับ เซเว่น โลตัส เค เอฟ ซี ปั๊มปตทนะครับ ครบนะครับตรงนี้ครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังพาเดินจากตรงกลาง